สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านจากที่ทำงานตื่นเต้นค่ะ ไปรษณีย์เขามาส่งรองเท้า สั่งรองเท้าใหม่ ลากอส เพราะว่ามันใส่ดี รองเท้านี้ค่ะ มันใส่ดีดี คู่นี่คู่เก่านี่ คู่เก่าเนี่ยนะ ใส่ที่เมืองจีนอ่ะ คู่เดียวเลยใส่ไม่เปลี่ยนคู่อื่นเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันใส่ดีมันนิ่ม แล้วก็2 อาทิตย์เท้าไม่เป็นอะไรเลย แบบดีมากๆเลยลากอสเนี่ยนะ ดีจริงๆเลยรองเท้าลากอสเนี่ย ไม่เจ็บที่เมืองจีนอะเดินวันนึงเป็น10 กว่ากิโลนะ เดินขึ้นอ่ะ ไอ้นั่นด้วยอ่ะ เดินขึ้นอะไรกำแพงเมืองจีนอะไรอ่ะ ไม่มีปัญหาเลย แต่พวกที่เป็นรองเท้าสปอร์ตอะนะ ก็ดีนะ พวกไนกี้อาดิดาสอะไรไม่ต้องพูดถึงนะ New Balance อะไรอย่างเงี้ยก็ดีหมด แต่อันนี้ก็ดีไม่เคยนึกว่ารองเท้าลาคอสมันจะดีถึงขนาดนี้เลยค่ะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ก็สั่งมาใหม่ตื่นเต้นเมื่อกี้เขามาส่ง เปิดเลยค่ะ เปิดเลย กล่อง <laughs> นี่สั่งคู่นี้มา สวยด้วยคู่นี้ ไม่รู้มันจะเล็กหรือเปล่าดูเหมือนว่ามันจะเล็กนะ เดี๋ยวค่อยสวมดูนะ คู่นี้ไม่แพงเลยค่ะ คู่นี้160 ยูโร160 ยูโรเอง ไม่แพงพูดถึง แต่160 ยูโรนี่ประมาณเท่าไหร่เนาะประมาณ3,000 4,000 5,000ได้นะคู่หนึ่งอะประมาณ5,000นะ เนี่ยไม่แพงนะเนี่ย เงินไทยก็ประมาณ5,000สวยแล้วมันจะใส่ดีอะลากอสอะยิ่งรุ่นนี้ยิ่งใส่ดีใหญ่เลยสงสัยนะเนี่ย มันเวลาเดินแล้วมันไปตามอิริยาบถนะ เหมือนรองเท้าสปอร์ตของพวกไนกี้แล้วก็ New Balance อะไรอย่างเงี้ย มันจะไปตามอิริยาบถเท้าของเรา เนี่ย สวยอะ่ะ คงจะใส่ได้นะ นี่มันก็เกาะพื้นดีนะคะเนี่ยสวย คงใส่ได้แหละ นี่ใส่ไซส์37แต่ดูว่ามันเหมือนจะมันเล็กกว่าคู่นี้นะ37อะไรนะเนี่ย หรือเขาหยิบมาให้ผิดหรือเปล่า โอ้ย37แต่ดูเล็ก เดี๋ยวค่อยลองก็ได้ นั่นเลยค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าหน่อยหนึ่งเมื่อวานอะนั่งอยู่เฉยๆ เห็นว่ามีแดดมีอะไรไม่รู้จะไปไหนก็เลยไปขับรถไปบ้านคนไทยนั่นแหละ รู้จักกันนานแล้ว รู้จักกันนานแล้วค่ะ คนไทยที่เป็นคนดีคนหนึ่งนะ แต่เขาไม่ค่อยรู้จักใครหรอกเราบังเอิญไปรู้จักกันตอนนั้นที่ไหนเนาะนานแล้วบนเครื่องบิน <laughs> รู้จักกันบนเครื่องบินนานแล้ว แล้วทีนี้ก็ไปมาหาสู่กันปีละครั้ง บางทีก็2 ปีครั้งหนึ่งหรือปี2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่โอกาสนะโอกาส เมื่อวานก็ไม่ได้นัดนะบอกว่าขับรถไปเที่ยวเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปแถวบ้านเขาก็เลยไปแวะก็ไปกดกริ่งนะเขาก็ออกมาตกใจ <laughs> มาได้ไงมาได้ไง ก็ตกใจนั่นแหละมาได้ไงก็เปิด เราบอกว่าฉันไม่ได้นัดโทรหรืออะไรนะ ไม่ต้องเข้าบ้านหรอก มายืนคุยหน้าบ้านนี่แหละ มายืนคุย ก็บอกว่าบ้าเหรอจะยืนคุยหน้าบ้านทำไมไม่นัดก็เข้ามา ธรรมดาแล้วคนที่นี่เราไม่รู้ก็ทำอะไรอยู่นะในบ้านตลอดไปแล้วไม่นัดแต่ไม่ได้ต้องนัด แต่นี่ขับรถไปแล้วผ่านผ่านไปก็ไปกดกริ่งเลย แล้วนั่นแหละฉันเล่าให้ฟัง คนไทยบางคนนะ คนไทยที่นี่ไม่เหมือนทุกคนนะ บางคนอ่ะ ก็ไม่นั่นเลยอ่ะเขาไม่เคยไปร้าน ซื้อร้านไทยร้านอะไรอย่างเงี้ย เวลาซื้อข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยก็ไปในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ ๆ เหมือนตัวเขาเนี่ยก็ไปในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ ๆ ซื้อทีหนึ่งนะ ของที่ขาดขาดนะ พวกน้ำปงน้ำปลาพวกซอสอะไรต่างๆ ก็ซื้อเป็นโหลๆนะ ก็ซื้อยกกล่องเลย แล้วก็ทีนี้ข้าวสารก็ซื้อมาไว้เป็น4-5กระสอบนะ ก็ซื้อมาวางไว้ที่บ้านอ่ะ ก็ซื้อมาวางไว้ แล้วพวก ซอสก็ซื้อมาเป็นกล่องๆน้ำปลา น้ำตาล น้ำปลาร้าอะไรเขาก็ซื้ออย่างนั้นนะคะ พี่น้องกา นั่นแหละ แล้วเขาก็ไม่เคยไปที่งานพวกงานไทยหรืออะไรไม่เคยไปนะเขาไม่รู้จักใครเลย แล้วเขาไม่เคยไปวัด แล้วเขาก็ไม่เคยที่จะ อะไรอ่ะ แบบไม่รู้จักใครอ่ะไม่นั่นใครเลยอ่ะทำแต่งานอย่างเดียว ทำแต่งานแบบรวยมากๆค่ะ รวย รวยไม่ใช่ได้ผัวรวย รวยเพราะความขยัน รวยมากเลย รวยมากนั่นแหละเขาพูดกันไปเรื่อยเปื่อย พูดเรื่อยเปื่อยกันไปเขาอ่ะเขาไม่เคยไปว่องไปวัดไม่รู้จักคนไทย โน่นนี่นั่นเลย ข่าวเขาก็ไม่ดู เฟซบุ๊กก็ไม่มี <laughs> นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คุยกันถูกใจถูกคอ แล้วเขาไม่เคยไปวัดไม่เคยเชื่อเรื่องดูดวงดูหมอดูดวงโน่นนี่นั่นก็คุยเรื่อยเปื่อยสารพัดไป ทำงานหาเงิน จนรวยทำงานแบบว่า เดือนหนึ่งก็หลังจากหักภาษีก็ 2,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้อย่างนั้นนะก็ทำงานขยัน แล้วทีนี้ส่งไปให้พ่อแม่นะทุกเดือน เดือนละ600 600ทุกเดือนเลยนะส่งไปให้พ่อแม่เดือน600ทุกเดือนเลยส่งมาตั้งนานก็มาอยู่ที่นี่เกือบ20 ปีแล้วหรือ20 ปีแล้วนี่แหละนะ20 ปีแล้วแหละส่งให้พ่อแม่ทุกเดือนไม่เคยไปดูดวงไม่เคยดูหมอว่าดวงมันเป็นยังไงโน่นนี่นั่น ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนข้าวนอกนานี่แหละไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่มีเขาอะไม่มีทองไม่เคยซื้อทองไม่เคยซื้ออะไรไม่มีแหวนมีแต่แหวนแต่งงาน ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่งมีแต่จิตใจที่บริสุทธิ์ของเขาอะนะ เป็นคนดีก็เลยอยากมาเล่าให้ฟัง เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่น่ารัก แล้วทีนี้ทำงานส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนที่เหลือก็เก็บเอาไว้กินก็ไม่ฟุ่มเฟือย กินพออยู่พอกิน แล้วไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนไม่เคยไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มอะไรกินแต่ข้าวแล้วก็ทำตำแตงอ่ะขาดไม่ได้ก็บอกตำมะละกอก็ไม่เอาแพงเกินไม่ต้องซื้อก็บอกเวลาจะกินอะไรทุเรียนมะละกอกลับไปกินเมืองไทย ไม่ซื้อแพงเกินอ่ะดีมากเลยเก่งมากเลยแล้วก็ อะไรอ่ะไม่มีทองไม่เคยซื้อทองใส่ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย เวลาขับเมืองไทยก็3 4 4 5 ปีขับครั้งหนึ่งไปเยี่ยมพ่อแม่แต่โทรทุกวัน โทรทุกวันมองเห็นกันในกล้องทางไลน์ทุกวัน แล้วทีนี้นั่นแหละ แล้วเขาพูดเล่าให้ฟังบอกว่า เวลาเขาไปอ่ะนะกลับบ้านอ่ะ ที่จังหวัดเขาอ่ะเขาบอกเขาไม่เคยออกไปไหน เขาไม่เคยออกไปไหนบางทีไปอยู่2 อาทิตย์เขาอยู่แต่กับแม่เขาไม่เคยไปไหนไปวัดไปอะไรไม่เคยไปเราก็ถามว่าทำไมไม่ไปก็ถามหลายครั้งแล้วก็รู้นั่นแหละแต่มาเล่าให้ ทุกคนฟัง ก็บอกว่าเขาไม่อยากไปเพราะว่ามีแต่คนมาดูถูกเขาว่าเป็นเมียฝรั่งที่จน เป็นเมียฝรั่งที่จนจนยังไงรู้ไหมคะ ไม่มีทองไม่ใส่ทองไม่ซื้อทองไม่มีทองไม่ใส่ทองอยู่แต่บ้านอยู่กับพ่อแม่เพราะว่า 4-5 ปีถึงจะกลับบ้านครั้งหนึ่งนะ แล้วทีนี้ ไปก็เดี๋ยวคนนินทาเป็นเมียฝรั่งได้ไงก็บอกทองก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลย แล้วทีนี้นั่นแหละไม่เคยไปแต่ก็ชอบอยู่กับแม่แต่เวลาไปทะเลพ่อแม่ก็ไม่ได้ไปก็บอกเขาไปกับสามีเขาหัวหินอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะนั่นแหละหัวหินอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมไม่มีเลย แต่ แต่นะ มีเงินเก็บค่ะ มีเงินเก็บประมาณ40กว่าพันยูโรแล้วนะ มีเงินเก็บ นั่นแหละพูดคุยกันสนิทกันนั่นแหละ เป็นคนที่ดีกันพูดคุยสนิทกัน40กว่าพันแล้ว มีเงินเก็บแล้ว เราก็แกล้งนะ เราบอกว่าดูเปิดแอปเปิดแอปหน่อย เปิดแอปก็ไม่ค่อยเป็นแอปของธนาคารอะนะทุกคนมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะ <laughs> เปิดแล้วก็โผล่มาแป๊บแป๊บแป๊บเอามือจะปิดเอาไว้นะ ไม่ให้เราดูหมด เราเห็นก็เราเห็นนะเขาก็ให้ดูด้วยความเต็มใจนั่นแหละ แต่ก็ตลกกบขันกันหน่อยนึง มีเงินเก็บ 40,000 กว่ายูโร 40,000คือ40,000กว่านะ40,000กว่ายูโรสำหรับเราเราว่ามันเยอะนะ แบบเงินเก็บอะเพียวๆเลย เพียวๆของเขาเลย เงินเก็บเพียวๆไม่ใช่เกี่ยวกับสามีให้อะไรเลยนะ แบบเก่งมากเลยอะเก่ง แล้วทีนี้นั่นแหละ จึงมาพูดเรื่องนี้มาพูดว่าคนที่ไม่มีทองกลับไปบ้าน มีแต่คนดูถูกเขาบอกว่าคนจังหวัดเขาอะนะเมียฝรั่งอะต้องใส่ทองเต็มเต็มคอเต็มมือเต็มโน่นเต็มนี่ แต่ก็บอกเขาใส่ไม่เป็น ก็ไม่รู้ใส่ยังไง ถ้าเขาซื้อมาเขาใส่ไม่เป็นก็บอก คนไม่มีทองไม่มีแบรนด์เนมกระเป๋าอะไรไม่มีเลย เสื้อผ้าก็เดี๋ยวค่อยเล่านะ แบรนด์เนมไม่มี มีเงินเก็บสะสมอยู่ในธนาคารเปรียวๆ40กว่าพันยูโรเกือบ 50,000แล้วแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ ก็40,000ยูโร40,000กว่ายูโร มีเงินเก็บแล้วทีนี้ อะไรอีกอะ เสื้อผ้าก็ไม่เคยซื้อนะ เสื้อผ้าไม่เคยซื้อนะคะพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งเสื้อผ้าเขาไปทำงานบ้านคนด้วยเขาบอกเขาไปทำงานบ้านคน คนน่ะให้เขาเสื้อผ้ารองเท้า แล้วทุกอย่างเลยกระเป๋าให้เขาเวลาเขาใส่อาจจะเป็นชุดเป็นชุดเขาบอกเราบอกว่าสวยเสื้อผ้าสวยเขาบอก เขาได้มาคนให้เขามาที่เขาไปทำงานบ้านเขานั่นแหละ บ้านคนน่ะ ไปช่วยทำความสะอาดนั่นแหละให้มาเป็นชุดๆอันนี้เชื่อเลยนะ แบบคนเนเธอร์แลนด์น่ะเขาซื้อเสื้อผ้าเป็นเรื่องธรรมดา บางทีก็ซื้อมามันยังไม่ได้ใส่เลย เก็บไปบริจาคแล้ว แล้วกระโปรงกระเป๋ารองเท้าเขาก็ให้บางคู่ก็ใส่แค่ครั้งเดียวสองครั้ง ก็เหมือนเรานั่นแหละนะ บางคู่ยังไม่ได้ใส่เลย ซื้อมาครั้งสองครั้งใส่แล้วไม่ชอบแล้ว ไม่ใช่รวยนะ ไม่ใช่ว่าคนรวยมากนะที่นี่ที่เขาทำอย่างนี้ เพราะว่าเขาซื้อ เพราะว่าเขามีงานทำเขามีงานทำแล้วเขาซื้ออะไรที่เขามีความสุข ไม่ใช่ทำงานอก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  ไม่ซื้ออะไรเลยอย่างนั้นก็ไม่ได้ ก็ซื้อนั่นแหละเขาเสื้อผ้าเขาไม่ซื้อนะ คนไทยที่รู้จักกันอะเสื้อผ้าเขาไม่ซื้อซื้อแต่พวกชุดชั้นใน เสื้อในซื้อเอง แต่พวกเสื้อกล้ามอะไรข้างในเขาไม่ซื้อนะเขาบอกเขาไม่เคยซื้อก็รู้อยู่เขาเล่าให้ฟังตั้งหลายครั้ง นั่นแหละสวยๆเสื้อผ้าบางตัวนะเขาก็บอกว่าน่ะเขายังไม่ใส่เลย แล้วให้เราแล้วก็บอกบางทีซื้อมาออนไลน์ใส่ไม่ได้ขี้เกียจ ขี้เกียจส่งคืนส่งกลับอ่ะเอาให้คนอื่นอ่ะ จะได้แบบแบ่งปันด้วยไง ก็นี่ไงมาเล่าให้ฟัง คนเรานะ อย่าไปดูถูกใคร อย่าไปดูถูก ฝรั่งที่ไม่มีกับเมียฝรั่งที่ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนมใส่ หรือว่าไม่ใส่ทอง อย่าไปดูถูกว่าเขาจนเขาลำบาก มาได้ผัว ผัวจนผัวลำบากไม่ต้องไปดูถูกใครเลย คนชอบไม่เหมือนกัน คนชอบไม่เหมือนกัน นี่แหละคือคนรวยเนี่ยที่ คนรู้จักของเรานี่นะนี่แหละคือคนรวย รู้จักใช้เงิน ไม่ต้องไปว่าใครไม่มีแบรนด์เนมบางคนมีกระเป๋าแบรนด์เนมสี่ห้าใบ มีเงินใส่ไหมล่ะ แล้วเงินน่ะ หาง่ายหาได้ไหม ไม่ใช่หาให้นะ หาได้ไหม หาเองได้ไหม เราไม่ได้ว่าใครนะ พูดตามความจริง หรือบางที วาสนาผัวเขาซื้อให้ แล้วผัวเขาให้เงินไม่ต้องไปทำงานก็แล้วแต่นะ วาสนาใครวาสนามัน แต่เราอะเราชอบอย่างนี้คือว่าเราทำงานแล้วก็เราภูมิใจเรามีเงินทุกเดือนจะซื้อโน่นซื้อนี่กระเป๋าแบรนด์เนมเราไม่ต้องซื้อเราไม่มี แต่ทองอะเรามี ตัวเราอะนะ เรามีเมื่อก่อนซื้อทองเยอะ เพราะว่ามันถูก <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ซื้อบางทีอะนะ2 สลึงเวลาขับไปหรือบาทหนึ่งซื้อ แต่เมื่อก่อนอะซื้อเยอะ ทองอะ ทอง5,000อะบาท5,000อะไรอย่างเงี้ยนะเยอะแยะนะทองเมื่อก่อน นั่นแหละ แต่ตัวเขาอะไม่ซื้อ แล้วทีนี้นั่นแหละเขาก็ไม่มีทองไม่มีแบรนด์เนม แต่มีเงินเป็นคนเมียฝรั่งรวยคนหนึ่งที่ไม่รู้จักใครเลยสักคนบังเอิญเราไปรู้จักเขาอะตอนนั้นที่บนเครื่องบินอะนะ <laughs> เจอคน รู้จักคนที่เขา <coughs> ไม่ชอบอวดชอบอะไรก็ อย่าไปว่าคนอื่นว่าอย่าไปดูถูกใครว่าไม่มีแบรนด์เนมใส่เสื้อผ้ายี่ห้อแมงโก้ยี่ห้อซาร่า S&M เขาก็ใส่ยี่ห้ออย่างนั้นแหละเอสปรีอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เพราะที่คนให้เขาอะใส่ยี่ห้ออย่างนั้น สวยงามแล้วก็รวย นั่นแหละไม่มีใครหรอกที่จะเก่งกว่าใครหรือว่ารวยกว่าใคร ใครกันแน่ที่เป็นคนรวย นั่นแหละก็ลองคิดดูดีๆนะ นั่นแหละคนเราถ้าไม่มี เมียฝรั่งที่ไม่มีกระเป๋าแบรนด์เนม ไม่มีธงไม่มีทองใส่แต่ร่ำรวย เห็นมากับตาเยอะแยะเลยรวยแบบรวยเหมือนกับว่า อะไรอ่ะ แบบรวยอ่ะรวยมากเลยที่น่ะรวยมากเลย เนี่ยอย่างนี้แหละคือคนรวยสำหรับเรานะสำหรับเรานะ40 พัน 40 พันหรือว่า40กว่าพันยูโรมีเงินเก็บอะนะสำหรับเราอะรวย แต่สำหรับคนอื่นอะเราไม่รู้ แต่สำหรับเราอะ เรายกยอว่าคนนั้นอะคือคนรวย <laughs> โอเคค่ะ เข้ามาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ